สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะอ่ะมาเริ่มกันที่สาวสวยคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สำหรับสาวมาเบลPiXXiE นั่นเองค่ะ
ใช
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่
่ อืม
ของทั้ง สาม คนนั่นเองเรียกได้ว่าคนดูเนี่ยหนาแน่นมากๆเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยก็แห่กันไปดูนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีหนึ่งไฮไลท์นั่นเองตอนที่มีการพูดคุยบนเวทีของสาวมาเบลเนี่ยมาเบลเนี่ยก็ได้พูดบอกว่าเป็นครั้งที่สองในชีวิตเลยที่มีการถ่ายรูปกับครอบครัวนั่นเอง
อืม อืม
ซึ่งทางด้านพ่อแม่ของมาเบลเนี่ยได้แยกทางกันไปแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยกลับมาเพื่อมาดูลูกสาวโดยเฉพาะ
มาเบล อืม ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็เป็นภาพครอบครัวที่น่าประทับใจมากๆ
่
อุ๊ยพูดไปแล้วขนลุกไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไหน
ขนลุกของจริงนะคะ ไม่ได้ตลกนะคะคุณผู้ชมของลุกของจริงค่ะ
จริง จริง
เออ มันเป็นอะไรที่แบบตื้นตันใจมาก
ก็ คือเขาเรียกเป็นเหมือนมันเป็นนาทีประวัติศาสตร์ของในชีวิตมาเบลเหมือนกัน
ๆใช่
เพราะว่าอย่างที่มาเบลพูดบนเวทีว่ามันเป็นครั้งที่สองในชีวิตเลยที่เป็นการถ่ายรูปรวมครอบครัวหลังจากที่ไม่ถ่ายกันมานานมากๆแล้วซึ่งหลายคนที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตก็จะเห็นโมเมนต์ตอนนั้นก็ร้องไห้ตามมาเบลทีเดียวหลังจากที่มาเบลพูดจบนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ ถูกต้อง แต่หลายคนเนี่ยก็ยังให้กำลังใจมาเบลเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
อืม
รวมไปถึงโมเมนต์ที่มีการตั้งด้อมตั้งอะไรเรื่องของเอ่อคู่จิ้นของเขานั่นก็คือปอร์เช่หลายคนเนี่ยก็ไปตั้งด้อมไปจงไปจิ้นกันว่าเอ๊ะอะอะไรยังไงสำหรับคู่นี้
อ่า ปอร์เช่ปอร์เช่ อืม ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อตรงหัวใจใช่ไหม
เออ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
เพราะว่าเหมือนเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วแล้วแบบพี่เช่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มันจะไม่เห็น
เออเออเออ
มากๆมาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบเออมีพี่เช่อยู่ แล้วก็
เออ
ปิดปากอยู่
โอ้ยแต่
เออ
คู่เราก็คือมาแรงอยู่นะทุกคน
เออ
ขอบคุณค่ะ
แบบว่า cheer up แรงมาก
เออเชียร์ อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
จริงแล้วมีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยนะเนี่ยรู้ตัวใช่ไหม
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะก็พี่เช่เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะ
เออ
พี่เช่น่ารักมาก สร้างกลุ่ม มีพิกซี่มีหนู
เออ
มีพิมา มีอิงโกะเลยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะ ก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออเก่งมากก็ขอบคุณค่ะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะคะทุกคน
เอาเหรอเหรอ
ไม่มีอะไร
แบบเป็นพี่น้องกันที่ให้
นี่น้องกัน
เออ
กำลังใจกัน
นี่แม่แม่เตรียมเตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
เออเรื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 อเตรียมเตรียมวิ่งเลยนะ
เตรียมสตาร์ทเรือแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวพี่
เขาไม่ว่าหรอก
ได้คุยกันเรื่องกระแสอะไร
เออกระแสกระแสจิ้นไหมได้ได้คุยกันบ้างไหมกับปอร์เช่
กระแสซีเราหรือไหมเออ
ได้คุยค่ะ
อ่าเขาว่าไงบ้าง
เหมือนเหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่ ยี่สิบแปด หวยออกวันที่ ยี่สิบแปด เดือนไหนสักเดือนแล้วหนูอะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
อ่า
เอ
แล้วแบบทุกทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูพวกหนูเจอกันอ่ะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ทุกครั้งเลย
อ่า
แล้วก็เลยแบบเอ้ยแปลกๆเดี๋ยว
อ่า
ยี่สิบแปด
รอบหน้าจะซื้อหวยแล้วค่ะ
วันนี้วันนี้ต้องมาแล้วยี่แปดสองแปด
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สิบเองลูก
เออสิบสิบเออ
อ๋อ
เออสองแปดวันนี้สอง
ค่ะสองแปด
เอา
แปดนะอ่า
นะคะ
แต่เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักน่ารักของแฟนๆเนาะอ่าก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
ค่ะ
เราก็จิ้นด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้นด้วยไหม ไม่ตอบเลยไม่ตอบมึงจะแทรก
เออ
มึงจะแทรกทำไม
พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยสิ
เอางี้อนุญาตอนุญาตที่พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
เออ หนูยิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรหนูยิ้มอย่างเดียว
โอ้ยิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียว
อนุญาตอนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไปแบบนี้ไหม
เชียร์อ่ะเรียนพี่ชิพี่พี่ทีไหม
ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆ
เออ
ที่ support ทุกๆ ผลงานค่ะ
อ่า
ขอบคุณจริงๆ ค่ะ
อางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็บอกแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับปอร์เช่เลยก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละไม่ได้เป็นแบบว่า
อืม ไม่ได้
เออ
มากกว่านั้นเอ่
ใช ก็
อ
จะจิ้นไม่จิ้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันตัดสินใจกันเอาเองค่ะ
ใช่เพราะว่าต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยนอกจากที่จะมีแฟนคลับที่จิ้นแล้วหัวเรือใหญ่ที่คอยจับไม้พายก็คือหนุ่มไอซ์พาริสเพื่อนสนิทของปอร์เช่นั่นเองที่เขาค่อนข้างที่จะจิ้นมากเพราะว่าที่หลายคนเขาจิ้นคู่นี้เนี่ยเพราะว่าเขาเคยร่วมงานด้วยกันบ่อยแล้วก็ปอร์เช่เนี่ยเคยไปเล่น
อืม ใช่ แล้วมีโมเมนต์แบบน่ารักน่ารัก
ใช่ปอร์เช่เขาเคยไปเล่น เอ็ม วี ให้กับทาง PiXXiE และได้เล่นคู่กับมาเบลมันเลยกลายเป็นว่ามันก็ยิ่งเพิ่มความ moment ขึ้นไปอีกคนเขาก็เลยจิ้นหนักมากๆก็คาดหวัง
ก็เคมีมันแบบมันเข้ากันน่ะอืมเห็นแล้วมันน่ารักอ่ะ
ใช่คือ ใช่ค่ะคือคนก็คาดหวังว่าอยากให้สองคนนี้มันเป็นคู่จริงแต่คือก็อย่างที่มาเบลเขายืนยันว่าตอนนี้มันเป็นแค่เพื่อนแค่พี่น้องกันนั่นเองค่ะอันนี้ต้องรอลุ้นต่อไปสำหรับสายจิ้นทั้งหลายของคู่นี้นั่นเองค่ะเอามาปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีๆของหนุ่มคนนี้กันเลยค่ะนั่นก็คือหนุ่มมิวศุภศิษฏ์นั่นเองที่ล่าสุดค่ะออกมาเผยข่าวดีว่าจะเตรียมลาบวชในช่วงปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ อืม
ก็คือมีอีก plan หนึ่งที่ ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกาตั้งใจจะบวช ก็เลยจะบอกทุกคนว่าอ่ะหลังจากที่สึกมาเนี่ยหัวจะเหม่งหน่อยนะ <laughs> ถ้าไปงานไหนก็อาจจะหัวเหม่งเอาพฤศจิกามีคิวแล้วครับ นะครับ
อันนี้คือ
ก็ก็ก็พยายามส่วนใหญ่จะเป็นเคลียร์เรื่องการแสดงมากกว่าครับเพราะว่าเหมือนเวลาถ่ายละครถ่ายซีรีส์หรือหนังก็แล้วแต่เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลานานถ้าสมมุติว่าเราถ่ายเสร็จปุ๊บหัวเหม่งปั๊บกลับมาถ่ายต่อต้องใส่วิกก็อาจจะลำบากเขาหน่อย
อ่ะให้มันเป็นใช่ไหม
ก็กำลังกำลังหาอยู่ครับผมแต่ว่าก็น่าก็น่าจะช่วงปลายตุลาเนี่ยแหละครับ
อันนี้บวชในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอะคะ
ก็น่าจะมีทั้งกรุงเทพด้วยและต่างจังหวัดด้วยครับ
อ๋อหมายความ
ก็ก็ก็อยากจะลองไปวัดป่าด้วย ตั้งใจก็ตอนนี้มันมินิมัมก็สิบสี่วันแล้วมั้งครับก็น่าจะไม่ไม่น้อยกว่านั้น
อันนี้มีความตั้งใจที่จะบวชให้แบบให้อะไรคุณพ่อคุณแม่หรือบวช
ก็ก็อยากจะบวชให้กับเหมือน เรียกว่ายังไงดีเหมือนความความรู้สึกของเราคือถ้าถ้าเราไม่ได้บวชตอนเนี้ย ไม่แน่ไม่แน่ว่าตอนโตไปแล้ว แก่กว่านี้แล้วอาจจะไม่ได้บวชแล้วก็เลยรู้สึกว่าอาอยากทำให้ที่บ้านให้ครอบครัวให้กับทุกๆคนที่เราได้ประสบพบเจอมาแล้วก็ เหมือนเป็นครั้งใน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 ชีวิตนะครับ
อ่ะก็อย่างที่หนุ่มมิวบอกค่ะว่าจริงๆตอนนี้ก็เริ่มที่จะเคลียร์งานแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงซีรีส์ภาพยนตร์ละครต่างๆนานามากมายก็เริ่มจะเคลียร์แล้วเพราะว่ามีแผนที่จะบวชทั้งทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วก็ตอบแทนแบบบุญคุณของใครหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ต่างๆนานานั่นเองซึ่งหนุ่มมิวเขาก็บอกว่าเขาก็ตั้งใจที่จะบวชในช่วงสิ้นปีนี้พอดีอาจจะประมาณสักสิบสี่วันไม่ต่ำกว่านี้อยู่แล้วซึ่งเขาก็แพลนไว้ว่าจะบวชสองเอ่อสองจังหวัด
อืม อืม สอง สองจังหวัดเลยเหรอ
บวชทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเพราะเขาบอกว่าเขามีแผนที่อยากไปวัดป่าเหมือนกันเออก็ต้องรอติดตามมาต่อไปว่าหนุ่มมิวนี่จะไปบวชวัดไหนแล้วจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนหรือว่าจะบวชเงียบ
อ๋อ อืม อ่าแต่แน่นอนว่าความรักของเขาเนี่ยคือหวานแหววมากๆหลายคนก็ต่างจับตามอง
อ่าใช่ ใช่
บวชแล้วเนี่ย
ว้าย
เอ้ยจะแต่งเลยหรือเปล่าเออ
เออ ต้องรอดูประเพณีไทยคนบวชแฟนต้องถือ
ถูก หมอนจ้า
ถูกต้องต้องรอลุ้นว่าคนถือหมอนในงานของหนุ่มมิวเนี่ยจะใช่ไหมเออก็ต้องรอ
เออแต่ใช่หลายคนที่เชียร์หรือเปล่า
ใช่ ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะอ่าก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะ มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ